สวัสดีครับ อยู่กับผมม้งนะครับ วันนี้ผมก็ จะมา ใส่เบ็ดปลาช่อนกันนะครับ วันนี้ก็ ผมเตรียม เนื้อไก่นะครับ เพื่อเป็นเหยื่อนะครับ แล้วก็นี่ตาเบ็ดของผมนะครับ เบอร์หกครับ เบอร์หก ก็ไม่เล็กไม่ใหญ่นะครับ วันนี้คันเบ็ดของผมก็เตรียมมาอยู่ยี่สิบหลังนะครับ ตอนนี้เหมือนฝนก็จะตกเหมือนกันนะ แต่ว่าเบ็ดของผมนี่ผมยังไม่ได้ผูกเชือกนะ ที่ผูกไว้ก็มีแค่ไม่กี่หลังนะครับ เดี๋ยวเราไป อ่าดับปลากันเลยนะครับ เดี๋ยวผมก็จะรวบผูกเชือกแล้วก็ดับไปเลยนะครับ เดี๋ยวผมจะดับไว้ครั้งคืนหนึ่งนะ แล้วก็พรุ่งนี้ ผมค่อยมาดูนะครับ ตอนนี้ก็เริ่มเย็นแล้วนะ ครับ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับทุกคน เดี๋ยวเรา หาที่ดักก่อนนะ เหมือนว่าฝนจะตกจะตกเลยนะครับ อ่างก็ใหญ่อยู่นะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะครับ ครับทุกคนก็ ตอนนี้ผมจะดับไว้ตรงนี้สามตานะ ตอนนี้เราอยู่หน้าอ่างแล้วนะครับ ตอนนี้เราอยู่หน้าอ่างนะ แต่ว่าผม ผมไม่ได้ถ่ายบรรยากาศให้ทุกคนดูนะครับ ฝนก็จะตกด้วยนะครับ ผมก็ต้องรีบมือหน่อยนะครับ กลัวฝน เดี๋ยวเราจะใส่ตรงนี้สามตานะครับ ไม่รู้ว่าเนื้อมันใหญ่ไปหรือเปล่าเนี่ย เพราะมันเป็นอกไก่นะครับ เป็นอกไก่แล้วก็เนื้อมันไม่ไม่ได้ ไม่ได้แข็งมากนะเนื้อมันอ่อนๆนะครับ ต้องแข่งแข่งกับฝนนะ กลัวฝนตก อ่า ต้องตักให้มันดีๆหน่อยนะ โอเค โยนไปแล้ว นี่เลยนะครับ นี่ก็เป็นเหยื่อของเรานะครับอกไก่นะครับ ผมนี่ทำเชือกยาวมากเลยนะ โอเค เดี๋ยวเราไปหลังตัดถัดไปนะครับ หลังถัดไปหลังที่สองนะครับ เดี๋ยวปลุก ผูกตาไปก่อนนะครับ ผมไม่รู้ว่าผมจัด ดัดได้สักกี่หลังนะ ผมเอามายี่สิบนะครับแต่ว่า ตอนนี้ฟ้าร้องมากเลยครับ ไม่รู้ว่าฝนจะตกหรือเปล่านะ อ่างนี้ชื่อว่าอ่างแม่ปานนะครับ เป็นอ่างที่แบบเก่าแก่นะ อายุ อายุก็น่าจะลุ่ม คุ้มปูนู้นแล้วนะครับ แปดสิบเก้าสิบปีนู้นแล้วนะครับ อ่าง แม่ปางนี้นะครับ ตอนที่ผมเกิดมาก็ พอโตมาก็รู้ว่ามีอ่างนี้แล้วนะ อ่างนี้ก็ปลาใหญ่เหมือนกันนะครับ สายจัมโบ้ก็มีนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาหลังที่สองเลยนะครับ ผมจะปาดในน้ำหน่อยนะ เพราะว่า น้ำมันขึ้นนะครับ โอเค หมันๆนะครับ นี่เลยนะครับ หลังที่สองนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปหลังที่สามต่อนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มตกลงมาแล้วนะทุกคน ตอนนี้ฝนก็อ่อยๆแล้วนะ ครับทุกคน ตอนนี้ฝนก็เริ่มอ่อยๆแล้วนะครับ แล้วก็เบ็ดที่ผมอ่าดักไว้ก็สิบเจ็ดหลังนะครับ แล้วก็วันนี้ก็น่าจะพอแค่นี้นะครับ เพราะว่าตอนนี้ฝนก็อ่อย ฝนก็ตกแล้วนะครับ ผมก็จะกลับกันแล้วนะครับ แล้วก็ฝากทุกคนติดตามผมด้วยครับ ผมจะอ่า อี พี สองนะครับ อี พี สองเราจะมาดูอ่าเบ็ดที่เราป่าไว้นะครับ ว่าจะได้ตัวหรือเปล่านะครับ ก็ฝากทุกคนเป็นกำลังใจกับผมด้วยนะครับ ฝากกดไลค์ผมด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจผมได้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ก็คลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ